สวัสดีครับ ชาวราศีมีนนะครับ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ตัวคุณนะครับ แน่นอนดาวพฤหัสยังอยู่ ยังมั่นคงแข็งแรงอยู่มากนะครับ ตัวตนคุณทำอะไร คิดหวังสิ่งใดก็ดูจะดีไปหมดดูเข้าที่เข้าทางนะครับผม แต่ว่าดาวการเงินตอนนี้นะครับ มีดาวจากเรือนวินาศมากุม ต้องอาจจะต้องระวังเรื่องการใช้เงินครับสำหรับชาวราศีมีนนะครับ เพราะยังต้องยาวๆไปนะครับ ต้องระวังมีเงินให้ถ้าใครมีเงินเยอะมีเงินก้อนใหญ่ให้ลงทุนเกี่ยวกับอสังหาจะดีมากเพราะดาวอังคารไปเป็นใจหรือใครอยากจะกู้ซื้ออสังหาริมทรัพย์ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับผมเพราะตอนนี้ดาวพระราหูมาอยู่ตรงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเรื่องการเงินครับ ส่วนดาวมฤตยูที่อยู่เกาะกลุ่มอยู่ตรงนี้นะครับอาจจะต้องนะครับ มีเหตุมีเกณฑ์นะครับมีงานสีดำที่เกี่ยวกับญาติพี่น้องหรือเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวกับเพื่อนสุขภาพของเพื่อนหรือสุขภาพของญาติพี่น้องของเราเองนะครับไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับ ประกอบกับดาว พระศุกร์นะครับไปอยู่ในภพมรณะด้วยนะครับเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นข้อดีคือคุณอาจจะต้องระวังตัวเองด้วยระวังเรื่องไม่ใช่ข้อดีนะครับเป็นข้อเสียนะระวังเรื่องความเจ็บป่วยของตัวเองด้วยและออกระวังญาติพี่น้องนะครับหรือเพื่อนฝูงของคุณนะครับผมส่วนข้อดีมรณะในที่นี้หมายถึงว่าการเดินทางนะครับมีเกณฑ์ มีเหตุว่าการเดินทางของชาวราศีมีนเนี่ยจะเยอะขึ้นนะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลังนี้นะครับผมต่อไปในภพพันธุนะครับดาวที่มาอยู่ตรงนี้ก็คือดาวพระอังคารที่มาจากภพการเงินนะครับแล้วก็ภพผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าหมายความว่าการเงินของท่านนะครับใครที่ทำธุรกิจอยู่กับที่บ้าน ค้าขายกับที่บ้านจะเป็นผลดีมากครับสำหรับชาวราศีมีนนะครับในช่วงครึ่งเดือนนี้นะครับเพราะว่าด้วยอิทธิพลของดาวพระอังคารนะครับที่มาจากภพสุภะและก็ภพกระดุมพระด้วยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจะสนับสนุนด้วยนะครับผมแล้วที่สำคัญ ดาวพันธุเป็นดาวเดียวกับปัตตนิตอนนี้ได้เป็นเกษตรด้วยนะครับคนโสดชาวราศีมีน หรือคนที่มีคู่ก็อาจจะมีเกณฑ์ว่าคนโสดเนี่ยจะได้พบคู่รักนะครับหรือจะได้พบคนรักที่อัธยาศัยดีคุยภาษาเดียวกันนะครับส่วนคนที่มีคู่แล้วคุณอาจจะพูดดีขึ้นหรือพูดจาถูกหูถูกคอขึ้นหรือ ติดบ้านมากขึ้นนะครับสำหรับแฟนของคุณนะครับต่อไปดาวพุตตะเนี่ยแน่นอนเป็นดาวจันทร์เนี่ยก็ยังเกาะลอยๆไปเรื่อยๆนะครับสองวันย้ายทีไม่มีอะไรเคลื่อนไหวมากแต่มีดาวที่เป็นลาภะมาเล็งก็คือดาวพระเสาร์เนี่ยยังเล็งอยู่ในภพพุตตะนะครับจนถึงปีหกหกนะครับนั่นหมายความว่าโชคลาภจากเด็กจะเกิดขึ้นแก่ท่านชาวราศีมีนนะครับอย่างแน่นอนนะครับมีโอกาสเกิดขึ้นสูงด้วยนะครับต่อไปดาวอริเป็นดาวพระอาทิตย์นะพอมาดาวอริย้ายมาอยู่ตรงมรณะเป็นนิดนะครับแปลว่าสุขภาพหรือความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นเนี่ยจะทุเลาเบาบางลงนะครับเพราะดาวอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้ได้มาตรฐานเป็นนิดแต่ว่าพอมาเล็งกันอย่างนี้ครับ ต้องระวังยิ่งหนักเพราะก็เกิดเขาเรียกว่าราหูอมอาทิตย์นะครับอาจจะต้องระวังเรื่องของสุขภาพของคุณหรือเรื่องของการอุบัติเหตุออกไปไหนมาไหนนะครับเช็ครถเช็คราแล้วก็ อย่าประมาทนะครับในเรื่องต่างๆก็จะดีนะครับเพราะดาวอริเนี่ยยังถือว่าได้ตำแหน่งที่สุ่มเสี่ยงน่ากลัวอยู่นะครับผมต่อไปปัตตานีผมพูดแล้วเป็นเกษตรนะครับ ครึ่งเดือนหลังนี้มีโอกาสนะครับคนโสดได้พบคู่ได้พบคนหรือคนที่คุยสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีโอกาสได้ขยับสถานะขึ้นครับของสำหรับชาวราศีมีนนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยว่ามีโอกาสชัวร์ๆนะครับผมแล้วยังรวมไปถึงเรื่องของบ้านเนี่ยพันธุนะครับคู่รักคู่ไหนที่กู้บ้านร่วมกันกู้ร่วมซื้อบ้านกันหรือซื้อทรัพย์สินที่เป็นของใหญ่มีโอกาสสูงนะครับที่จะสำเร็จหรือการแต่งงแต่งงานอาฤกษ์ดีๆนะครับครึ่งเดือนหลังก็มีโอกาสนะครับผมต่อไปดาวมรณะเนี่ยมีดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของเขาอยู่แล้วเป็นเกษตรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสุขภาพของตัวท่านเองนี่ที่ผมย้ำไปคือตัวท่านเองและบุคคลที่ท่าน รู้จักญาติพี่น้องท่านหรือเพื่อนของท่านนะครับมีโอกาสนะครับที่จะเสื่อมเสียทรุดโทรมเพราะฉะนั้นต้องระวังดีๆเรื่องการเดินทางก็เช่นกันระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางนะครับมาเจอดาวหนึ่งหกถึงจะเป็นคู่สมผลก็จริงแต่ว่า ดาวหนึ่งไม่สวยเท่าไหร่ดาวพระอาทิตย์ไม่สวยเท่าไหร่นะครับแล้วมาเล็งกับดาวราหูด้วยอาจจะมีเกณฑ์เสียเงินเสียทองไปกับเรื่องรถเรื่องราได้ด้วยเช่นกันนะครับผมต่อไปสุภะนะครับดาวพระอังคารดาวอังคารนะครับอยู่ในภพพันธุสุภะนะครับ อาจจะหมายถึงว่าผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับอาจจะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านนะครับ ก็ยังไม่ไม่มีอะไรข้องเกี่ยวเท่าไหร่ ชื่อเสียงความสำเร็จนะครับใครที่ทำอะไรอยู่กับบ้านอาจจะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นอาจจะมีคนรู้จักท่านมากขึ้นนะครับจากการ อาจจะมีคน รู้จักมักจีหรือมีรู้จักมากขึ้นดียิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับจะทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์ หรือทำอะไรเกี่ยวกับอยู่ที่บ้านเนี่ยถือว่าดีเลยครับผมต่อไปกัมมะนะครับดาวพระเกตมาเล็งกัมมะนะครับ เรื่องไหนเรื่องงานที่ท่านติดขัดนะครับชาวราศีมีนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอำนวยอวยชัยเพราะดาวพระเกตเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือสิ่งที่มองไม่เห็นจะช่วยท่านนะครับแนะนำว่าให้ไปขอพรกับ อาแปะลงสีก็ได้หรือเป็นเทพที่เกี่ยวกับการงานของชาวราศีมีนเนี่ย จะช่วยท่านสำเร็จมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเรื่องงานสิ่งที่ติดค้างติดขัดอยู่ นะครับต่อไปดาวลาภะอย่างที่ผมบอกเป็นเกษตรอยู่ตรงนี้นะครับ ให้โชคนานให้โชคยาวมาอยู่ตรงนี้สามปีเต็มสองปีครึ่งสามถึงสามปี นะครับก็ยังส่งผลยังให้โชคอยู่นะครับดาวพระเสาร์ที่มาเกาะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เล็งกับดาวพุธอย่างที่ผมบอกไว้ เด็กจะให้โชคคนที่มีอายุน้อยกว่าจะนำโชคนำลาภมาให้คุณนะครับต่อไปดาวสุดท้ายเป็นดาววินาศก็คือดาวพระ ราหูที่ไปเกาะอยู่ในภพกระดุมพระนะครับ ยังย้ำเตือนเสมอว่าหนึ่งปีนี้ต้องระมัดระวังการใช้เงินนะครับเนื่องจากดาวพระราหูยังไปเกาะกลุ่มตรงนี้เงินอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้แล้วต้องเสียไปหรือ ใครที่ยังเป็นหนี้อยู่อาจจะยังเคลียร์ยังไม่ได้ หมดนะครับอาจจะเคลียร์ได้บางส่วน นะครับแล้วก็ต้องระวังการใช้เงินมากๆระวังเรื่องของการให้หยิบให้ยืมนะครับเพราะดาวราหูยังอยู่ตรงนี้อีกสักพักใหญ่นะครับชาวราศีมีนครับ